ตึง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  ไอดีโอ
ตรงนี้มาดูกันได้
อืม มาดูกันดั้มไงมันมีลดราคา
เขาบอกเขาก็อยากทำเขาก็อยากได้ตังค์เนี่ยเห็นไหม
อืม
มันทำแล้วมันไม่ได้ไงไม่ได้ไง ไม่มีคนมีคุณธรรม ร้านที่เราไปทำที่รัชดาไม่มีคุณธรรม เพราะว่าเราเพิ่งไปยืดเคราตินมาใช่ไหมเขาก็สมควรจะบอกเราบอกว่าอ๋อยืดเคราตินมาอย่าเพิ่งทำไม่งั้นน้ำยาเคราตินมันหายหมดแล้ว ก็เท่ากับเสียเงินยืดเคราตินมาเปล่าประโยชน์
อืม อืม อืม
ปีนี้เสียเงินทำผมหลายตังค์แล้วเนี่ย
อืม ไอ้นะวินโดว์ฟิล์มถ้ากินข้าวก่อน
ที่อยากมาประจำที่นี่อะ รอมีโปรโมชั่นนะมาทำที่นี่อะ
เดี๋ยว
อืม ตัดผมห้าย้อยแต่ถ้าทำสีก็ตัดผมฟรี
อุดมสุขนะทุกคนอุดมสุข
เนี่ยรามสองสิพยาด้วย รถสีแปดเชียว
อืม นี่ว่าจะมานั่งกินตรงนี้สักหน่อย อดเยอะ
ว้าวว้าวว้าว
อดเยอะทุกคน ทางออกห้างอยู่ไหนเนี่ย ยิบยิบยิบ นี่หญิงดูก่อนนี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน ทางออกห้า
ก็อีกก่อนอีก
ดูแล้วแต่ ทางออกห้าอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ข้าวกะปิข้าวพาแกะคนละครึ่งพลัส มาร่า ว้าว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  ว้าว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  นี่คนละครึ่งพลัสเต็มเลยนะทุกคนตลาดคุณยิ้ม
มีผู้ดม
ใส่ที่ตลาดก่อน กินข้าวก่อนกันนะ เจอสองพี่น้องไม่มีคนละครึ่งอ่ะ หึ ไม่ หาร้านคนละครึ่งดีกว่า เกี๊ยวซ่าทอด Welcome wel ข้าวแกงกะหรี่ ว้าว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 ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โบราณน้ำใสโอ้ร้านนี้ดีกว่าคนละครึ่งพัดข้าวหมกไก่ นายอ้วนก๋วยจั๊บนายเล็กอ้วนนี่ นี่คนละครึ่งพาร์ทด้วยเอาไหม เดี๋ยวว่าไปดูข้างในก่อน
เขาเดี๋ยวเผื่อมันกินมันเพราะมันกินอยู่แล้ว
เที่ยว ฟัง เฮ้ยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้ ร้านคุณหญิง เต้าหู้เบตงโอ้
พี่เขาสั่งไว้ใช่ไหมพี่แต่ ไปเป็นถุงได้ไหมน้อง เทใส่ถุงไม่ทัน อย่างเมื่อเช้ามันร้อนๆเลยไม่กล้า
โอ้มีไข่ด้วย นมหวานป้าแมว
โอ้มีลำไยลำน้ำลำไยเขียวๆแล้ว เราต้องไปเดินเมกะบางนาเหรอถึงจะไปซื้อของ
กินกินข้าวที่นี่แล้วก็ไปเดินเมกะบางนาก็กลับบ้าน
ไปซื้อของที่นี่ก็ไม่ได้นะมันต้องไปเดินเมกะบางนา
ทำไมอ่ะ ก็กินสีอ้วนอะไรนะเมื่อกี้
ก็อยากถึงซื้อของที่จะซื้อเนี้ย
อ๋อซื้อของที่จะซื้อไม่ได้ซื้อกินข้าว
อ๋อก็อยากจะซื้ออ่ะ
หิวข้าวแล้ว
เนี่ยซื้อกุ้งกลับไปเนี่ย
ไม่กิน
ใช้ช้อนแค่นี้
ไม่กินกุ้ง จบ ตะยาตะยาตะยา
บาทเนี่ย
โอ้ อ๋อ นี่อุดมสุขซอยหนึ่ง โอ้ตลาด
นี่ไงที่คุณน้อยบอกให้นั่งสองแถวอ่ะ
โอ้ครับ โอ้ ลอดช่องน่ากินเชียร์
ค่ะนี่ได้ใช่ไหมคะ เอาทับทิมกรอบ ข้าวโพด แล้วก็ แปะกล้วยก็ได้ค่ะ
อืม
ใส่น้ำกะทิ อย่าเอาอะไร
ไม่เอาพอแล้ว
ไม่เอา ไม่เอาอย่าเอา
อืม
มะลิหรือกะทินะคะ กะทิอ่ะ
คนละครึ่งไหม ไม่มี ยำ เอ๊ะอะยำ ข้าวขาหมู โอ้ กินเป็นกะ อ่ะ ไม่มีคนละครึ่งอดบัฟเฟิลบัฟเฟิล
ดูดิของไอ้อย่างเงี้ยก็ขายคนละครึ่งเลยดีจังเลยอ่ะ
อืม อืม ดีจังเลย
ขนมจีนน้ำพริกด้วยเหรอ
ขนมจีนฟินเวอร์ โอ้ขนมจีนฟินเวอร์ ขนมจีนโบราณ
ผักนี่น่าซื้อมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่
ชิ้นใหญ่ไม่มีถุง มีคนละครึ่งด้วย โอ้
อืมพริกแกงเผ็ดขายดีมากเลย ซื้อแกงเขียวหวานไปทำเลยอะนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ได้อะ ดูละ นี่ สปาเกต
ดูแล้วคืออะไร
สปาเกตตี้ยังไม่ได้กินเลย
ทำไมพี่รักคิดคนอย่างนี้
อืม ต้องทำทีละอย่างไงไป โอ้ เก่งจัง
เงินก็สวยเลย
อืม
น้ำเงินฟ้าที่เป็นลายดอกอ่ะ
อืม ซ่อมมือถือ
มันคือตลาดอุดมสุข
อืม ตลาดคุณยิ้ม
โอ้ห้องน้ำก็
อืม โอ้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 
อืมน่า
อืม
ตักไข่ขึ้นมา
นั่นเด็ อืมตรงเนี้ย
ร้านกำลังตั้ง เจอยางปลาดุก
โอ้ไหน ยาเก็บจักร โอ้ ลูกชิ้นปั้นสด
รองเท้าสีน้ำเงินนี่สวย
เอาไหม คนละครึ่งได้ด้วย
กินในอ้วนก็หมดแล้วมั้ง
กินเส้นซบซุด หืม หืม จะกินนี่เหรอ กินก็ได้อ่ะคนละครึ่งด้วยอ่ะ
สรุปแล้วถึงบ้านก็ไม่ได้กินอ่ะเดี๋ยวไปซื้อไอ้ของรถเซเว่นก็หมด
อืม โอ้อันนี้น่าสนใจร้านญี่ปุ่นเนี่ยคนละครึ่งได้ด้วย ว้าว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  ซอยจุโอ้ ร้านญี่ปุ่นทำไมมีซอยจุแล้วเนี่ย ทีเล็กทีเล็ก
เปียกตัดผมไหมอ่ะ
ฮะ
หรือไม่นะ
ตัดทำไมอ่ะ ไม่ตัด ก็ออกไปเข้ามาใหม่แล้วไป
ร้านนี้ตัดผมสองร้อยนะ นี่อ่ะ
ฮะ
ห้าหนึ่งหนึ่งนี่ป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นบอกรถฟรีไม่เหรอ ไม่ใช่
แล้วทางออกห้า